สวัสดีค่ะ พ้อคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาพ้อกับช่องคนน้ำพองมื้อเช้ามื้อวันที่ จ้าเช้ามื้อวันที่ยี่สิบสามของเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่น้องย่างเลาะตลาดเช้าเป็นตลาดเช้าอยู่อำเภอไอ สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคนก็สิฟ้าวออกมาหาจับจ่ายซื้อของค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮากับบรรยากาศนี่ครึ้มครึ้มค่ะพี่น้องคนก็ออกมาคึกคักอยู่เป็นตนเป็นตลาดอยู่ข้างสองฝั่งทางเลยค่ะเด้อสองฝั่งทางคนฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งหนึ่งค่ะตามถนนยาวๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องหายางเลาะคือเก่าค่ะร้านหมากไม้ร้านนี้ขายดีดีค่ะพี่น้องขายดีมันขายดีอยู่ตลอดเลย หมากไม้ร้านนี้ขายดีตลอดกาลค่ะพี่น้องค่ะก็สิมีหลายอันหลายแนวหลายผลไม้ตามฤดูกาลยามนั้นของเพิ่นเพิ่นก็เอามาขายคือกันแต่ว่าช่วงนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรเนาะแก้วมังกรตามฤดูกาลในช่วงนี้ แล้วช่วงนี้ก็ปลาไปมีมาเรื่อยๆ อันนี้สิเป็นมังคุด ปาดหมากลิ้นจี่แม่มาหมากใหญ่พอแท้
ว่าจะไปขายให้อยู่เก้าสองนะ
อืมอ่อนซ่อนได้หมากบักใหญ่เลย ลิ้นจี่ใหญ่
เดี๋ยววันนี้จะเอาหาเก้าไปให้
คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของเรื่อยๆค่ะพี่น้องแต่ว่าฝั่งคุณสิบ่ค่อยมีคนปานใดดอก ส่วนมากคนสิย่างอยู่ถนนอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะพี่น้องคนส่วนมากคนสิย่างอยู่ฝั่งทางนี้ รถก็หลายหลายมื้อนี่ค่ะ ถ้าเก็บภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ หมากอย่างนี้มังคุด ร้านนี้มีแต่หมากไม้ร้านแม่นแม่นซุแนวหมากค่ะพี่น้องค่ะ บักเงาะบักเงาะกิโลเท่าไหร่จ้าบักเงาะนี่
สามสิบสามห้าอันนั้นห้าสิบบาทลูก
กิโลละสามสิบบาทสาม เท่าไหร่ก่อนสามโล
สามโลร้อยตกโลละสามสิบ
สามโลร้อย โลละสามสิบ
หิ้วเลยจ้า
อันนี้ถุงใหญ่ๆกระสอบใหญ่ๆนี่กระสอบเท่าไหร่นี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
กระสอบละร้อยค่ะพี่น้องค่ะกระสอบละร้อย
ไปให้มันสุดแพง มา
เงาะแดงจึงครึงเลย
อร่อย
ผลไม้เพิ่นมีสุแนวค่ะมีสุแนวหมาก ม่วงหมากนัดหมากหยังมีเบิดค่ะนี่อันนี้ที่มันขายดีตลอดกาลเลย ทุเรียนค่ะทุเรียน ทุเรียนหอมๆมา เดี๋ยวจ้าเดี๋ยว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 คนน้ำพองซิมมึงก่อนเด้อ หวานบ่หวานเดี๋ยวคนน้ำพองซิมมึงก่อนฉ่ำดีดีเดี๋ยวซิมมึงให้เพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อพ่อค้าเพิ่นอยากให้ซิมแห้ง อืม มันผู้ใดเป็นเบาหวานนี่กินแล้วแล้วต้องเฝ้าไปกินยาเด้อจ้ะเด้อ มันหวานแห้ง <laughs> เอาแม่แม่หอมหอมๆตะบัวใหญ่ๆในใหญ่ๆทุเรียน อันนี้ขายดีตลอดกาล พุ่น กองโจโก้อยู่พุ่น มื้อนี้เอาแผงหมากไม้ไม้พี่ให้น้องเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ